อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการให้บริการโดยเฉพาะรถบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่ารถบริการทุกๆรูปแบบนะคะก็ถือได้ว่าเป็นปัญหาสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการให้บริการที่อาจจะมีราคาแพงหรือแม้แต่กระทั่งการไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดค่ะเมื่อช่วงนะคะเมื่อช่วงวันที่ผ่านมานะคะทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะมีการนำทีมนะคะตรวจปัสสาวะผู้ขับรถร่วมบริการแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างพบมีปัสสาวะสีม่วงถึง12รายด้วยกันค่ะ ที่บริเวณสถานีขนส่งแห่งที่2จังหวัดภูเก็ตค่ะทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะท่านจำเริญทิพยพงษ์ธาดาท่านลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัสสาวะนะคะหาสารเสพติดให้กับผู้ขับรถร่วมบริการทุกประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือว่ารถทัวร์ก็แล้วแต่นะคะรวมไปถึงผู้ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างตามโครงการสถานีขนส่งสีขาวโดยงานนี้นะคะมีคุณธีรยุทธ์ประเสริฐผลขนส่งจังหวัดภูเก็ตค่ะมีคุณภูดิตรักษาราชนายกเทศมนตรีตำบลรัศดาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าร่วมในโครงการดังกล่าวด้วยนะคะทางด้านท่านรองผู้ว่าค่ะท่านก็บอกว่าการตรวจปัสสาวะในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะตรวจหาสารเสพติดในกลุ่มผู้ขับรถร่วมบริการทุกประเภทและก็กลุ่มผู้ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะในบริเวณพื้นที่สถานีขนส่งแห่งที่2จังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อที่จะป้องกันและรวมไปถึงการปราบปรามไม่ให้ผู้ที่ขับรถนะคะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองรวมไปถึงการสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้โดยสารหรือว่าประชาชนที่ใช้บริการด้วยนั่นเองค่ะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าการตรวจในครั้งนี้นะคะมีการนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าผู้ขับรถร่วมบริการทั้งสิ้น 161 รายแล้วก็มีการพบนะคะผู้มีฉี่สีม่วงจำนวนทั้งสิ้นนะคะ12 รายด้วยกันหลังจากนี้ก็จะมีการนำผลการตรวจดังกล่าวนะคะไปพิสูจน์เพื่อหาสารเสพติดหรือว่าสาเหตุของการเป็นฉี่สีม่วงต่อไปนะคะเพื่อยืนยันการพบสารเสพติดนั่นเองค่ะแต่นอกเหนือจากนี้นะคะท่านรองผู้ว่าท่านก็พูดถึงประเด็นอีกหนึ่งกรณีกับปัญหาสถานีขนส่งแห่งที่2นั่นก็คือเรื่องของอัตราค่าโดยสารนั่นเองนะคะมีการร้องเรียนกันไปว่าอัตราค่าโดยสารค่อนข้างแพงตอนนี้นะคะท่านบอกว่ามีการกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่นะคะแล้วก็มีการปรับราคาให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเองหรือว่าชาวต่างชาติก็แล้วแต่นะคะก็ถือได้ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการหรือว่าผู้รับบริการก็จะได้นะคะรับบริการที่เหมาะสมและก็ถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะ